ราคาวัววันนี้ต้องวิถีพาไป สวัสดีครับพี่น้องผู้ติดตามช่องวิถีพาไป มื้อนี้ทางช่องกะมีโอกาสพาพี่น้องเข้ามาสำรวจราคางัวอยู่ที่ตลาดนัดโคกระบือ บ้านหนองกุงตำบลหนองกุงอำเภอนาเชือกจังหวัดมหาสารคามนะครับเด้อบรรยากาศตอนเช้าวันอาทิตย์ที่ห้ามิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับ นี่ครับครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับเด้อ ฝนตกบ่ได้เป็นอุปสรรคต่อการเอางัวมาให้พี่น้องได้รับชมได้เลยครับสนามเนี่ยก็ยังแน่นคือเก่าครับผม ป่ะเดี๋ยวพาไปสำรวจราคาด้านในกันครับผมอ่ะเริ่มที่แม่ท้องตัวนี้ครับผมสวัสดีครับ
ครับผม
ครับผมแม่ท้องบ่ครับตัวนี้
แม่นครับท้องสามเดือนกว่า
ครับ ท้องได้สามเดือนเนาะครับน้องมีมีใบบ่ครับ
มีครับมีครับ
อ่าเดี๋ยวขอเบิ้งใบนะครับพี่น้อง
มีแบบนะครับบักพริกแดงครับผม
พริกแดงนะครับพี่น้อง
เอเคห้าแปดหนึ่งครับ
ครับ เอส เค อ่า มิสเตอร์ เอส เค ห้าแปดหนึ่งครับผมพริกแดงนะครับเนาะ
ครับผม
ทับไป
ทับไว้
ยี่สิบแปดเดือนเลยนะครับ
สองเดือนสองครับ
เดือนยี่สิบแปดกุมภาครับผมตอนนี้ก็ สามเดือนนิดๆนะครับเนาะ
ครับสามเดือนนิดๆครับ
สองสามสี่ครับผม
ตัวท้องแล้วครับตัวนี้
ตรวจทองแล้วเนาะครับผ่านเรียบร้อยเนาะครับเนาะ
ครับผมประกันท้องครับ
ครับเอาเอาไปรุ่นนะครับพี่น้อง
ครับ
เดี๋ยวผ้าเบื้องด้านข้างครับ
ครับ
นี่ อ่ะ นี่ครับ ช่วงเงาดีครับพี่น้องหนังหนาแดงงามนี่ครับ นี่เครื่องเบื้องเครื่อง เครื่องดำหางดีครับนี่พี่น้อง สูงไงดีครับ นมซีนะครับ
ครับผมซีครับ
ครับ หนังหนาขาใหญ่อนาคตไกลครับตัวนี้ พริกแดงสามเดือนครับพี่น้องความสูงครับ หนึ่งจุดหกสอง บวกครับผม นี่ครับ หนึ่งจุดหกสอง บวก อ้าว รับประกันตำหนิสุยางเนาะครับเนาะ
ครับมีแต่หนาเนี่ยครับ ตาม
หนาน้อยนึง
มีหนามีจุดนิดหนึ่งครับ
จุดน้อยนึงพี่น้องนี่ครับ
ครับ
โอ้นี่หลังดีนะครับนี่เบื้องหลังพี่น้องนี่ นี่ หูจับได้บายได้เนาะครับเนาะ
ได้บาได้ครับผู้ครับ
นี่ครับ ขาติดโบสนี่ครับ เอา เบิ้งเต็มตัวคักๆรอบนึงพี่น้อง ครับผม ขอราคาเปิดแม่ทองตัวนี้ครับ
เปิดไว้เจ็ดสิบสองครับผม
เจ็ดหมื่นสองพันบาทครับพี่น้องลูกพริกแดงสามเดือนรับประกันทองเรียบร้อยเด้อครับเด้อ อ่ะ
ต่อรองได้ครับ
เอาไปขุนเอาไปรุ่นครับต่อรองได้ครับราคานี่ เอาเดี๋ยวเบิ้งฟังนี่ก่อนพี่น้อง เบิ้งฟังนี่อีกรอบครับ หนังหนาขาใหญ่ครับโค้งสร้างดีช่วงยาวดี เอาฝากเบอร์โทรไปนะครับ
ครับ เบอร์โทรบ่ครับ
ครับผม
ศูนย์เก้าสามครับ
ศูนย์เก้าสาม
เจ็ดสามห้า
เจ็ดสามห้า
สองห้าสี่เก้าครับ
สองห้าสี่เก้าครับผมมาจากทางไหนครับ
มาจากเปื่อยหน่อยครับ
อำเภอเปื่อยหน่อยจังหวัดขอนแก่นนะครับเนาะ
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับถึงพี่น้องพ่อค้าผู้ซื้อและพ่อค้าผู้ขายทุกท่านนะครับ
ครับผม อ่าเดี๋ยวจะพาพี่น้องไปเบิ่งทั้งผุ่นต่อเด้อครับเด้อเพิ่นบอกว่ามีมีแม่ลูกทั้งผุ่นอีกเนาะครับเนาะแม่ลูกงามครับผมเป็นเจ้าเดียวกันนี่แหละ
นะครับ ขออนุญาตประชาสัมพันธ์ถึงพี่น้องพ่อค้าผู้ซื้อและพ่อค้าผู้ขายทุกท่าน
ครับเดี๋ยวพาไปเบิ่งต่อครับผมขอบคุณหลายครับ
สำหรับพี่น้องที่จะเอารถนะครับ มาขึ้นวัวนะครับ ขอให้ท่านเฮ็ดเอกสาร ให้มันเรียบร้อยก่อนนะครับให้ท่านมีบัตรออกพิเศษก่อนท่านจะคอยนำรถเข้ามานะครับ
อ่าอากาศดีบ่ฮ้อนนะครับเด้อ
ท่านมีบัตรพิเศษแล้วท่านจะคอยนำรถเข้ามา ขอความร่วมมือนะครับให้ท่านเตรียมมวยมันพร้อมแล้วก็เฮ็ดบัตรพิเศษก่อนนะครับจะคอยนำรถเข้ามา เพราะว่าถ้าท่านนำรถเข้ามาแล้วนะครับเมื่อพอท่านได้พร้อมที่จะขึ้น คนที่เขาเจ้าพร้อมขึ้นเพิ่นสิบ่มีหม่อง จอดนะครับ ได้ประกาศบอกกันทุกนัดนะครับก็ให้เห็นใจทางตลาดนัดน้ำนะครับ
ใช่ละ เดี๋ยว เพิ่นไปใส่แล้วพวกนั้น โอ้ทั้งพุ่น เดี๋ยวไปถามเจ้าของเดียวกันกันครับพี่น้อง นี่อยู่โซนด้านหน้าตลาดอยู่เลยครับยังบ่ได้ไปทางหลัง อ้ายสวัสดีครับ สวัสดีครับผมอันมาจากเจ้าคนครับเพิ่นว่าเจ้าเดียวกันแม่นบ่ครับอันแม่แม่แม่ท้องพริกแดง ครับเพิ่นสี่มาทั้งพี่ ครับว่าเจ้าเดียวกันตัวใดครับผม ว่าลูกอันงามๆนะครับ เดี๋ยวให้เบิ่งตัวนี้ก่อนพี่น้อง ตัวนี้เนาะครับเนาะ อันนี้ครับเป็นเจ้าเดียวกันกับเจ้าแรกเมื่อกี้ที่เมื่อกี้ที่ผมทายไปนะครับเด้อนี่ลูกเพิ่นครับ ให้ลบงาก่อนโอ้แต่แต่ อ่านะครับ ก็เดี๋ยวหาทางไปก่อน <laughs> เด้อพี่น้อง หาทางไปก่อน อ่ะนี่ครับแม่ลูกคู่นี้ครับผมเปิดราคาไว้เท่าไหร่ครับไอ้
หกหมื่นเจ็ดครับ
หกหมื่นเจ็ดเนาะครับเนาะลูกพ่อตัวไหนครับนี่
ศูนย์เก้าหกครับ
ซี วาย ศูนย์เก้าหกพี่น้องอู้แดงหนังหนาครับย่นแดงหนาดีครับโค้งสร้าง
ลูกแรกครับ
ลูกแรกเนาะครับเนาะนี่ แม่กับบุมีตำหนิเนาะครับไอ้ครับผม พี่น้องเบิ้งแม่ทรงลูกงามนี่ดีครับเบิ้งหน้า อ่าเบิ้งหน้าแม่หน้าลูกคักๆนี่ แม่ทรงหาลูกงามครับแม่กับหนังหนาดีครับโค้งสร้างดี ช่วงยาวดีนะครับนี่ นมดีเนาะครับเนาะ ครับผม ซี วาย ศูนย์เก้าหกครับ ครับกินนมกับเก่งนี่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  โอ้ย หนาดีพี่น้อง ลูกลูกผูป่ะครับนี่
ลูกปูด้วยครับ
ลูกตัวผูพี่น้อง โอ้นี่เบิ่งเบิ่งโครงสร้างงามอีหลีครับ เบิ่งเม็ดสีทรงหาลูกงาม ลูกจักเดือนแล้วครับนี่
สี่เดือนกว่าครับ
สี่เดือนกว่าครับพี่น้องเบิ่งหน้าอีกรอบนึง นี่ เอาเดี๋ยวพาเบิ่งถ่ายแม่ครับ เจ้าเดียวกันเด้อพี่น้องเด้อกับตัวบางหันเบอร์โทรเบอร์เดียวกันครับ นี่ครับ เครื่องอมครับ อ่ะ งัวกวนกัน อ่าบ่ให้เบิ่งบ่ให้ความสูง
แน่นอน
<laughs> เอา นี่ครับเบอร์เดียวกันกับตัวบางหันเออกับกับเจ้าบางหันครับขออภัยกับกับเจ้าบางหันเด้อครับเด้อที่ผมทายมา นี่ครับมีมีมีโคมเดียวเนี่ยบ่ครับ
ครับครับแม่สาวหน่อย
ตัวใดครับนี่บ่ครับ
ครับ
อ่าตัวนี้เปิดว่าเปิดเท่าใดครับนี่
ขายแม่แล้วครับ ตัวนี้เปิดสามสิบสี่ครับ
สามหมื่นสี่พันบาทแม่สาวโบดพี่น้อง
ขอประชาสัมพันธ์นะครับไปถึงเจ้าของรถโตโยต้าสีเขียวครับ
เอาช่วงยาวดีนะครับนี่
เจ้าของรถโตโยต้าสีเขียวที่จอดอยู่ริมสานะครับ
อนาคตไกลอยู่ครับนี่
ตัดเนี่ย
ลูกฮุสตันบ่ครับ
ทะเบียนรถครับทะเบียนรถ
ครับผม
มีหอดใบหอดหลอด
ครับผมมีใบมีหลอดพร้อมพี่น้อง
วจเจ็ด ห้าแปดห้าจังหวัดมหาสารคามนะครับเจ็ดห้าแปดห้าจังหวัดมหาสารคามโตโยต้านะครับ
เบิ้งขาครับเบิ้งขา เบิ้งหน้าเพิ่น
ที่ทางพนักงานตลาดนัดได้ขับไม่ไหวอยู่ริมสานะครับขอความร่วมมือครับให้ท่าน
เบิ้งหน้าเพิ่น นี่ครับ
อีกคมหนึ่ง
มากนับรถของท่าน
ครับ
นะครับออกไปจอดอยู่ลานจอดนะครับ เพราะว่าหมองที่จอดอยู่ตอนนี้มันเป็นหมองจอดชั่วคราวซื้อนะครับ
อ่า หนึ่งจุดสามหกบวกครับความสูงแม่สาวตัวนี้นะครับเด้อ สามหมื่นสี่พันบาทครับ อ่า
เจ้าของรถครับเจ้าของรถ
ครับเบิร์ดแล้วบ่ครับไอ้
แล้วครับ
เบิร์ดแล้วบ่ครับ
นะครับ
มีอีกคู่หนึ่งครับลูกโกโก้นะครับได้เดือนหนึ่งคลอดครับตัวเมีย
ใช่ครับ ตัวไหนครับ
อันนั้นตัวมุมนี่ครับแม่มุมนี่
เจ้าของ
แม่มุมนี่บ่ครับ
ครับครับเทิดไปครับ
รถโตโยต้าทะเบียน
โอ้ยแม่มุมนี่บ่ครับ
พ่อพ่อพันครับเก้าสองเจ็ดเก้าจังหวัดเพชรบุรีนะครับเก้าสองเจ็ด
ตัวนี้ตัวนี้สูงเท่าไรวัดไหนนะ ไอ้คนนี้เบิ้ง
เก้าสองเก้าเจ็ดนะครับเพชรบุรี
นั่นแหละครับ
นี่บ่ครับโอ้ครบนี่ครับครบนี่
เก้าสองเก้าเจ็ดเพชรบุรีนะครับ แต่ในที่เสียเนี่ยมันนำของการออกไปจอดที่ลานจอดครับ
สูงอะไรเดี๋ยวนี้
อ่าพาเบิ้งครบนี่ครับ แม่โบดพี่น้อง
คิดเบิ่งถึงสองเดือน
นี่ครับ
หาข้าวหัวอาหารสามหมื่น
ครบนี่เปิดไว้เท่าไหร่ครับไอ้
จากบาท
เปิดเลยที่สิบเก้าแม่
สี่สิบเก้าบ่ครับลูกลูกลูกแรกลูกแรกหรือลูกหยังครับนี่
ลูกตัวที่สามครับ
ลูกตัวที่สามนะครับพี่น้อง
โก้
ลูกวิโก้
ลูกวีโก้ครับนี่นี่โอ้ยพอวีโก้
สองล้านครับมีใบมีหลอด
ครับมีใบมีหลอดครบนะครับเนาะ
ครับผม
กันตำนี้
นี่แม่บดบดประกันตำหนิสุยางอู้หนังนาดีครับพี่น้องนี่ครับ
ครับผม
บ่เป็นเด็ดพอเดือนแล้วบ่ครับนี่
เดือนหนึ่ง สามหมื่นนี่แหละครับ
อ๋อ เพิ่งออกมาพี่น้องนี่ครับนี่แม่เด้อนี่แม่ทรงเบิ่งเบิ่งหน้าแม่หน้าลูก ครับ ติดขาวหน่อยนึงตรงด้านหน้านะครับเด้อ เบิ่งโครงสร้างแม่ก่อน เอา นี่ครับ เครื่องอมครับ เครื่องอมครับนี่ อ้าวเจ้าเดียวกันเนาะครับเนาะก็ตั้งผลครับผม อ่าผู้ใดสนใจเด้อครับเด้อโคมลูกบีโก้กินนมเก่งครับนี่ได้สามมือ ครับ ลูกวีโก้ กับตัวนั้นไอ้อหยังก่อซีวายเนาะครับเนาะ
นั่นลูกชื่อไว้ครับ
ครับลูกซีวายครับผมอ่าลูกไหนลูกโอ้นี่นี่นี่อ่าเบิ้งเต็มเต็ม เอาผู้ใดสนใจครับ เครื่องอม แม่ลูกตัวที่สามแม่ลูกลูกแม่ครับพี่น้อง ขอราคาอีกรอบหนึ่งครับผม
เปิดไว้ที่สิบเก้าครับ
สี่หมื่นเก้าพันบาทต่อรองได้เนาะครับเนาะ
ครับผมครับ
ครับครับครับเอาเอาเบอร์เบอร์เดียวกันป่ะครับไอ้
ครับผมเบอร์เดียวกัน
เบอร์เดียวกันครับพี่น้องเอาแม่แม่ทองตัวแรกโคมที่สองแล้วก็แม่สาวตัวนี้นะครับแม่สาวตัวนี้แล้วก็โคมสุดท้ายนะครับเด้อเบอร์โทรเบอร์เดียวกันครับผม ครับครับขอบคุณหลายครับ เอาไปต่อเฮา ยังวนๆอยู่โซนหนาอยู่ครับพี่น้อง โบสถ์หลายนะครับสนามเนี่ย เอาใจพี่น้องสายโบสถ์ครับมามาสนามหนองกุงเนี่ย
เพื่อนะเสียมันสิทนนั่นน่ะ ฮะแม่ลูก
เอาพี่น้องว่าบ่ บ่อยากให้ตัดเด้อครับผมก็สิพาเบิ่งเรื่อยๆ
ไปไปเลี้ยวละผู้ให้นะข่อยบ่ขายข่อย ข่อยขายพันหนึ่งข่อยขาดทุนสามร้อยเลยนี่
ไอ้สวัสดีครับ ขอขออนุญาตถ่ายได้ป่ะครับ ครับสองตัวนี่ป่ะครับผมยกหรือแยกครับ ยกเท่าไหร่ครับไอ้ เท่าไหร่ครับผม หมื่นห้า สองหมื่นห้าครับผม เอาพี่น้องเบิ้งนี่ยกครับยกสองหมื่นห้าครับ งัวผู อ่าผูทั้งสองครับ นุ่มรอครับนุ่มรอสองหมื่นห้าครับราคายก ขอโทษครับ <laughs> ครับผม เอาเบิ้งไกลๆ หนังหนาดีครับพี่น้อง นี่เอาเบิ้งหนาเบิ้ง เอาเดี๋ยวเบิ้งหนาตัวนี้ครับ ครับผมมีสองตัวเนี่ยบ่ครับครับผม เอาฝากเบอร์โทรไปนะครับ ศูนย์เก้าสาม เจ็ดสี่หนึ่ง สามแปดศูนย์สี่ราคาคุยได้ต่อรองได้เนาะครับไอ้ ครับผม อ่านี่เบิ้งอีกรอบครับ ผูน้อยครับผูน้อยราคายกสองตัวนี่ครับโอเค เอาผู้ใดสนใจทักทายอ้ายเพิ่นมาได้ครับผมขอบคุณหลายครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณแม่เอามาจากโตครับคุณแม่
เอามาสี่จ้ะ
อันนี้โคมเหรอครับนี่ อันนี้โคมหนึ่งตัวดันแมนบ่ครับ
บ่จ้ะ
นี่โคมหนึ่งตัวใดครับอันนี้ เนี่ยอันนี้ตัวผู้นะครับเนาะอันนั้นก็ผู้ สี่ตัวเนี่ยบ่ครับครับขออนุญาตทายโคมเนี่ยก่อนนะครับอันนี้เปิดไว้เท่าไหร่ครับคุณแม่โคมนี่
พ่อมีเปิดไว้สี่สี่
สี่หมื่นสี่พันบาทครับ แม่ลูกลูกแม่ครับลูกตัวที่เท่าไหร่ล่ะครับ
ลูกอ่ะ
ครับ
ตัวที่สอง
ลูกที่สองครับพี่น้องแม่ลูกลูกแม่ตัวที่สองครับ เอาเบิ่งช่วงของตัวแม่พี่น้องช่วงยาวหนังหนางามดีครับโครงสร้างดีเด้อนี่ นี่ติดโบสครับผู้ใดมักสายโบส แม่ลูกลูกแม่ตัวที่สองครับ พาเบิ่งโครงสร้าง โอ้ยาวดีครับยาวดีโครงสร้างดีครับหนังหนาขาใหญ่ อนาคตไกลครับนี่ผู้ใดมักเด้อนี่มีเขานี่งามๆ เดี๋ยวยังบ่เห็นหน้าลูกเพิ่น <laughs> เดี๋ยวพาเบิ่งหน้าลูกครับเบิ่งแม่สิส่งลูกงามบ่ เออนั่นน่ะเห็นหน้าลูกแล้ว อ่ะเดี๋ยวนะครับ อ้าวลูกไปพุ่นแล้ว อ้าวไปทั้งพุ่นแล้วครับเอา
ครับขอประชาสัมพันธ์ถึงนายห้อยผู้ซื้อผงเอ่ยผู้ซื้อเข็มนะครับ
พาเบิ่งเครื่องแม่ครับ ครับผม
บ้านหนองผงอำเภอนาดูนนี่แหละ
เอา
มีหมูถ่าอยู่หมองกองอำนวยการหรือว่าจุดนัดพบที่สามที่สี่นี่แหละครับ
ตัวนี้แหละครับ ตัวนี้เปิดไว้เท่าไหร่ครับ หนึ่งหมื่นแปดพันบาทครับโต๊ะโต๊ะพุ่นกับแมนบ่ครับ
ทางหมองหมอออกใบวัคซีนนะครับ คนซื้อว่าเข็มนะครับนายห้อยเข็ม
โต๊ะพุ่นขายแล้วขอขอขอหูราคานะครับขอเบิ่งราคา
บ้านหนองผงอำเภอนาดูนนะครับมาหาหมูเนี่ยหมูถ่าอยู่หมองหมอออกใบวัคซีนนี่แหละครับ
หมื่นห้าขายเนาะครับเนาะอ่าเบิ่งตัวนั้นครับอันนี้หมื่นแปดครับพี่น้อง อันนี้หมื่นแปดครับผม ตัวนี้หมื่นห้าแล้วครับเด้อขายไปแล้วว่าสั่นเอาให้หูราคาส้นนี่ครับ หนุ่มรอหนุ่มน้อยอ้าวนี่ครับเห็นแล้วมาแล้วนี่ครับ แม่ลูกลูกแม่ครับนี่แม่ทรงลูกงามครับหนังหนา ครับสีนวลๆเด้อพี่น้องสีกลางๆครับผม อ้าวหมื่นแปดยังอยู่เด้อครับตัวนี้ตัวนั้นหมื่นแปดนี่ครับตัวผู้ นี่ เครื่องอมครับ เครื่องอมหางดีพี่น้อง เอาพาเบิ่งอีกรอบหนึ่ง ครับผม ฝากเบอร์โทรไปนะครับ
ศูนย์หกห้า
ศูนย์หกห้า
สี่เก้าศูนย์
สี่เก้าศูนย์
สามเจ็ดเก้าแปด
สามเจ็ดเก้าแปดมาจากทางไหนครับคุณแม่ มา
จตุค่ะ
จตุร้อยเอ็ดเนาะครับเนาะครับผมราคาคุยได้ต่อรองได้เนาะครับ
ค่ะ
ครับครับครับผู้ใดสนใจเด้อพี่น้องเด้อแม่ลูกลูกแม่ตัวที่สองครับผมแม่ทรงลูกงามครับสนใจทักทายมาได้ครับผมขอบคุณหลายครับ มาเดี๋ยวลบมั่วก่อน
ลง ประชาสัมพันธ์นะครับไปถึงนะครับขอประชาสัมพันธ์ไปถึงพ่อค้าผู้ขายนะครับ พ่อค้าผู้ขายผู้ใดที่ขายวัวครับ นายห่างนะครับพ่อยี่บุญนะครับ พ่อยี่บุญเนื้อสด อำเภอนาดูนนะครับผู้ใดที่ขายวัวครับ
เราฟังประกาศก่อน ประกาศเสียงดังพี่น้อง
พ่อยี่บุญเนื้อสดอำเภอนาดูนนะครับทะเบียน เจ้ายักนะครับสองเจ็ดศูนย์สอง
ไอ้สวัสดีครับ
ให้การรับเอกสารมาขอรับเงินได้นะครับที่ประตูทางออกด้านหลัง
สวัสดีครับ เอามาจากโตครับ แม่ลูกป่ะครับเปิดไว้เท่าไหร่ครับไอ้
เปิดไว้อยู่หาสิบสี่ครับ
ห้าหมื่นสี่พันบาทลูกลูกผู้ลูกแม่ครับนั่น
ครับขอประชาสัมพันธ์ถึง
ลูกผู้ลูกแรกป่ะครับ
ขายนะครับ
ลูกตัวที่ไหนแล้วครับ
มีงัวทองบ่ทองนะครับแน่บ่แน่นะครับ
แม่ลูกลูกผู้ตัวที่สองนะครับเปิดไว้ห้าหมื่นเท่าไหร่นะครับ
หากว่าอยากสนใจนะครับเพราะว่าทั้งหมอมันกะ
ห้าหมื่นสี่พันบาทต่อรองได้เนาะ
มีทั้งเชียงเศร้าทั้งล่วงนะครับ
ครับผมครับผมอ่าเดี๋ยวพาเบิง
เดี๋ยวหมอหมอออกไปวัคซีนล่ะครับ
นี่พี่น้องเบิงแม่ทรงลูกงามครับนี่ครับ
หากว่าผู้ใดซื้อขายกันนะครับบ่แน่ใจว่ามันม่านบ่ม่านแต่ว่าอยากม่านก็
หน้าสวยๆหน้านวลๆคือกันเด้อนี่มันคือกันเป๊ะเลยครับนี่ แม่ลูกลูกผู้ครับไปลบหัวก่อน
มาล่วงเบิ่งนะครับ ก็ถ้าว่าเช่ากับตัวละห้าร้อยนะครับถ้าว่าล่วงอื้อกับตัวละสามร้อยนะครับ
อ่า แม่ลูกลูกผู้ครับแม่ลูกลูกผู้ห้าหมื่นสี่พันบาทสำหรับโคมนี่
ล่วงครับ ความชัดเจนก็คือเศร้าเบิ่งนะครับ
อ่านี่ครับหนังหนาครับนี่สีนวลๆเด้อครับพี่น้อง
นะครับสำหรับ ผู้ที่ซื้อผู้ขายนะครับผู้ที่ซื้อน้ำกัน
แม่กับโค้งสร้างดีครับนี่
แน่กันได้แน่ใจกันนะครับว่ามันม่าน
อ้าวดมกันแล้วครับดมกันแล้ว
ก็ให้ มาติดต่อหมอหมอนะครับหากว่าอยากล่วงเบิ่งกับจูงงัวมาได้นะครับเพราะว่าหมอเอาซองลงมัดไว้แล้ว
โค้งสร้างดีครับตัวนี้ เอา มีโคมเดียวเนี่ยป่ะครับ
ช่วงนี้หมอก็มีเกียงเศร้ามี
ครับฝากเบอร์โทรไปนะครับ
อย่างครับมาตรฐานของสนามห้อง
อ๋อ เอาผู้ใดมากับมาเบิงเอาเด้อครับกลางสนามครับผม
นายกหรือว่าทางสนามมันจัดให้เต็มที่นะครับว่า
อ่า หาหมื่นสี่ครับขอบคุณหลายครับ
ให้แน่ชัดนะครับ
เพิ่นบ่ให้เบอร์โทร <laughs> อ่ะมาส้นนี่เบิงพี่น้อง ปกติผมสิเจาะส้นนี่บ่ค่อยได้ครับมือนี้ได้มาแล้ว แหวกมาจนได้ครับพี่น้อง <laughs> นะครับสวัสดีครับ เอามาจากตัวครับคุณพ่อ
ประมาณหาตัวครับ
ขายเบิดแล้วบ่ครับ
เย็ดตัวเดียว
นี่บ่
ครับ
เปิดไว้เท่าไหร่พ่อ
เปิดไปหาพัน
ฮะสองเท่าไหร่ครับ
หาหมื่นหา
ห้าหมื่นห้าบ่ครับ
สองหมื่นหา
สองหมื่นห้าพันขออภัยครับพี่น้องท้องว่างบ่พ่อ
ต้องว่าง
ท้องว่างสองหมื่นห้าครับตัวนี้แม่ตัวนี้เด้อครับเด้อ เอา อันนี้บ่ได้เป็นโรคนะครับเนาะเป็นแผลขูดขีดซื่อๆเนาะ
มันถึกรถถึกล้าซื้อหรอ
ครับผม ขูดรถขูดล่าซื้อพี่น้องบ่ได้เป็นโรคเด้อครับยืนยันนี่ครับนี่ มีเลือดน้อยหนึงบ่เป็นหยังครับเดี๋ยวรักษาหายได้ พาเบิ่งถ่าย เครื่องอมนะครับ เครื่องอมหางดี นมดีเนาะพ่อ นี่ครับ สอง เอ้ย สองหมื่นห้านะครับเนาะ สองหมื่นห้าพันบาทครับหนานวลๆงามๆนี่พี่น้องเด้อเอาไปเบิ่งเอาไปเลี้ยงไปขุนต่อเพิ่นเคยมีลูกแล้วบ่ครับ
เคยพาลูกมาแล้ว
ครับแยกออกไปแล้วบ่แยกไปแล้วเนาะครับเนาะสองหมื่นห้าพันบาทครับผมฝากเบอร์โทรไปนะครับคุณพ่อ
ครับเบอร์โทรก็มีแล้ว
โอ้เอาผู้ใดมากลับมาเบิ่งเอาเด้อช่วงกลางสนามครับผม ครับขอบคุณหลายครับ อ่ะแหวกมาโซนนี่
แปดพันก็ซื้อไปได้เก็บตังค์ทีเดียว
<laughs> อ่ะพาเบิ้งช่วงท้ายๆสนามครับพี่น้อง อ่ะมาทั้งทีเบิ้ง โทษนะครับ
เงินบ่พอเพิ่นว่าร้านมันไหน
สวัสดีครับ ครับสวัสดีครับคุณแม่เปิดเท่าไหร่ครับเดี๋ยวตัวเดียว
ตอนนี้เปิดไว้สอง
สองหมื่นหกป่ะครับ เออ
เนี่ยพันไหนสอง
ครับ <laughs> เพิ่นวนๆต่อราคาอยู่พี่น้อง <coughs> ว่าเถอะครับหนุ่มรอนะครับด้วยสีเม็ดบักขามครับสีเม็ดบักขามงามๆครับนี่ เพิ่นว่าไปสองหมื่นหกครับผมสองหมื่นหกพันบาทผู้ใดมัก ว่าผูนะครับเด้อ สีเม็ดบักขามครับผม
เขาก็จะเอาเราหันน่ะ
อ่ากำลังต่อรองกันอยู่ครับตอนนี้บรรยากาศ โอ้ยตาย นี่ครับ เม็ดบักขาม
เขาขายไว้หมด ใจให้แล้วมันไม่ได้ขาย อืม บ่ทั้งอยู่บ้านหันมันให้นั่น
อ่ะนี่เด้อครับ
อืม
มีตัวเดียวเนี่ยบ่ครับผม
แม่นครับ
อ่าครับผม
ของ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 ไม่กี้ครับของเจ้าของมันไปบ้างหัน
โอ้ ครับผมเดี๋ยวรอ
ผมจับเสียไปถามเพิ่นซื้อ
ครับครับเดี๋ยวรอเบอร์โทรจะเข้าพี่น้อง ภาพเบิ่งถ่ายถ่า สองหมื่นหกครับ ห้องไว้สองหมื่นหกเด้อ นี่ แข้งขาใหญ่ดีครับ
ไปเห็นเบอร์โทรไม่กี้เบอร์ใดนี่ บอกเพิ่นนะ ศูนย์หยัง
ฝากเบอร์โทรไปนะครับ
หอยแม่เด้
จำได้ป่ะครับ
แล้วยังไปถามเจ้าของ คนที่ซื้ออยู่หันเนอะ
เดี๋ยวจะเข้าเลยครับพี่น้อง
นี่นี่นี่เบอร์โทรเราเนี่ยลูกสาวเรา
ครับเดี๋ยวจะเข้าครับเดี๋ยวเบอร์โทรจะได้ไว้ติดต่อครับผม พอดีเจ้าของคนยางไปทางอื่นจะเข้า
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
หกสามเก้า
หกสามเก้า
สองแปดสามแปด
สองแปดสามแปด
แม่จีจ้ะ
ครับแม่จีนะครับมาจากทางไหนครับ
เรายางไปซื้องัวทั้งไหนจ้ะ
โอ้ ครับครับ
เอามันแต่เช่ามาเถอะ
เอาครับครับ
ที่ใส่ก็เห็นนะ
ครับขอบคุณหลายครับสองหมื่นหกพันบาทครับพี่น้องตัวนี้ อ่ะ เอาใจคนมักสายโบสสายไทยกลางนะครับเด้อ อ่ะช่วงท้ายสนามแล้วครับ มาส้นท้ายแล้วพี่น้อง เจ้าของมันบ่ค่อยอยู่น้ำงัวครับ ได้เบอร์บ่ได้เบอร์ก็ขออภัยด้วยพี่น้องเด้อแต่ก็เพื่อความต่อเนื่องนะครับของ คลิป ผมก็เลย บ่ตัดครับผมให้พี่น้องเบิ่งเพลินๆยาวๆครับ อ่ะมาโซนขอบสนามครับ ไปแล้วครับผม อ่ะมาโซนนี้อีกรอบนึงครับ พาเบิ่งงัวผูกันนะตัวใหญ่ๆนะพี่น้องว่าเป็นสร้างพุ่นนะครับ เจ้าของบ่นอนนี่ บ่ค่อยเห็นเจ้าของเพิ่นอยู่นำงัวครับพี่น้อง เอาลองเบิ่งตัวนี้เบิ่งครับ
งานธรรมดา
อ้ายสวัสดีครับ สวัสดีครับผมเอามาจากโตครับอ้าย
มาสองตัวครับผม
สองโตเนี่ยครับยังขายแล้วบ่ครับนี่
ขายแต่แม่นั่นครับ
ขายแต่แม่นั่นเหลือเหลือนั่งหน่อยครับผมเปิดราคาไว้เท่าไหร่ครับ
ไปยี่สิบหกห้าร้อยครับ
สองหมื่นหกพันห้าร้อยบาทต่อรองได้เนาะอ้ายเนาะครับเอามาเบิ่งสีนวลๆพี่น้องสีกลางๆนี่ครับสาวน้อยเด้อครับนี่
สีนมครับผม
ครับผมนมซีครับผมโค้งสร้างดีหนังหนาดีเด้อพี่น้องเครื่องอมครับหางดี แข้งขาดีแข้งขาใหญ่อนาคตไกลครับนี่ เอาไปเลี้ยงต่อเด้อครับนี่สาวหน่อยไปได้อีกไกลอยู่ครับสองหมื่นหกพันห้าร้อยบาทเนาะครับไอ้ครับ วนเบื้องหน้าครับ
เจ้าของรถนิสสันครับสีบอลครับที่จอดอยู่ทางทั่วไปครับ
นี่ เอา
เจ้าของรถนิสสันครับสีบอลที่จอดอยู่
นี่ครับ ผู้ใดมักเด้อ
ตอนนี้
อ่ะฝากเบอร์โทรไปหน่อยครับไอ้
ศูนย์เก้าสี่ครับผม
ศูนย์เก้าสี่
สามเจ็ดสาม
สามเจ็ดสาม
หกแปดห้าสาม
หกแปดห้าสามครับผมมาจากทางไหนครับ
เปื่อยน้อยครับ
เปื่อยหน่อยขอนแก่นเนาะครับเนาะครับผู้ใดมักเด้อครับสาว น้อยนี่ครับ
ไม่สองสี่
สีนวลๆมาเอาไปได้ครับผม
เก้าเจ็ดสี่ห้า
อ่าขอบคุณหลายครับ ลงมาก่อนครับ <coughs> ครับสำหรับคลิปการถ่ายทำสำรวจราคางัวอยู่ที่ตลาดนัดโคกระบือบ้านหนองกุงตำบลหนองกุงอำเภอนาเชือกจังหวัดมหาสารคามประจำเสาร์มื้อนี้ครับขออนุญาตยุติการถ่ายทำลงเพียงเท่านี้ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์
เก้าเจ็ดสี่ห้าร้อยเอ็ดครับ
<coughs> กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจกับทางช่องในสั่งสรรค์คลิปใหม่ๆต่อไปครับสำหรับนัดต่อไปสิไปตลาดแล้วนั่นก็ฝากพี่น้องติดตามไว้ด้วยครับเด้อ ครับสำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตกล่าวคำมาสวัสดีครับ